สวัสดีอ่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พิเศษเด้อพี่น้องเด้อ ปิ้งไก่มื้อนี้ ปิ้งไก่กินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ ได้อาหารดีพี่น้องมื้อนี้ เฮ้ย ปิ้งไก่เฮา ปิ้งสุกแล้วพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งแล้วก็ตำมาเรียบร้อย ปิ้งก็ใช้เวลาโดนเติบพี่น้องเอ้ย ให้ซ้ำสุกนี่ <laughs> เอาก็เลยถ่ายเอาตอนสุกเลย ใช้เวลาโดนเติบพี่น้องเอ้ย นี่ปิ้งไก่หอมๆ กินกับตำบักหุ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศอยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนา พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งปิ้งไก่พี่น้องมื้อนี้ มา มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขออนุญาตจัดจานก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วไก่เฮา โดนๆได้กินเทื่อได้นี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินประจำได้นี่ บ่มีเงินซื้อ
มากินไก่มื้อนี้ครับพี่น้อง
ไก่เฮามื้อนี้ แซ่บกับหัวหน้าเพิ่นตามเคยพี่น้องเอ้ย ทีมงานบ่าวบ้านนาเฮา
อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่แหละ
มา มาพี่น้องมา บ่เว้าหลายพี่น้อง เที่ยงแล้ว มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มา มา ตำบักหุ่งเด้อ โอ้ย คายเครื่อง อยากตำมาโดนเติบแล้วพี่น้อง ซ้ำไก่สุกนี่
โอ้ เบิ่งขามันพี่น้อง เบิ่งขา ขามันเป็นแหนงแต่ว่า โอ้ ขามันใหญ่พี่น้อง
พูดเด้อพี่น้องเอ้ย กินกับตำบักหุ่ง ผักสลัดก็มี ผักบุ้งอยู่ข้างล่างพี่น้อง
ตอนเที่ยง คักเลย
แล้วอย่างคักบ่ คักบ่
อ่ะ เข้าแป๊บนึง กินปิ้งมันเหรอ ยังเคินทางหลังเหรอนะ มาจอด ยังเคินตัวนี้ครับ
คนกดไหม
สองคน
ตูด ตูด
ตูดมัน โอ้ มาเลยพี่น้องอะ มากินนำกัน
คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย ของมักเลยตำบักหุ่งเนี่ย
บรรยากาศก็อึมครึมอยู่แล้วนี่
บรรยากาศก็อึมครึม ฝนสิตกพี่น้องเอ้ย
ตอนแรกนี่ย่านอยู่จังหน่อยนี่
จุพี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นก็มีพี่น้องเอ้ย รวมเผ็ด บ้วนไปบ้วนมา
เอาบุ้งมีบ่ ก็เอาไปเผ็ดเนาะคักเลย พี่น้อง ผักบุ้ง ควัน
ดังไฟได้โยงพี่น้องเอ้ย <laughs> ไฟปิ้งไก่บ่ทันดับ ปุ่นเฮา
ผักบุ้งบ่ กินเที่ยง จ้ะจ้ะจ้ะ
บ่ลองบ่ บ่ลองบ่
แค่อยู่บ่
อ๋อ รสชาติมันออกหวานๆ มือยุบเลย
ใส่บ่วงมันบ่แซ่บ เบิ่ง
เนี่ยจ้ะ
หยาบบ่ บ่หยาบดอก มันกรอบอยู่ <laughs> กรอบดี กรอบดีอยู่ หวานเลย รสชาติมันหวานเองเนาะ หมากอิหยังเขาเอิ้น
มันหวาน ทุน
ทุน
เด่น
โอ้ นัว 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 นัวดี พี่น้อง
กินเหี่ยปากนะพี่น้อง กินข้าวลงไปสองหนเจ้า
มันบ่ได้เอาผักเกษตรมานำเนาะ ผักเนาะ
โอ้ คักคัก
นัว
นัว นัวดี
ข้าวกับปิ้งไก่ ข้าวดีว่ะ
<laughs> ฮุบใส่ ฮุบใส่ได้
บ่ได้ใส่บ่วงนี่นี่ เอามือยุบเอาได้นี่
กินเหียกินด้วย
ควันไฟ
ควันกะอูทั้งดังพี่น้อง
เห็นกระดูกมัน เห็นกระดูกขึ้นมาว่ะ <laughs> เห็น คันมาว่าเห็นกระดูกบางคนเนี่ยจ้ะ
เห็นกระดูก
กรอบๆ นี่ นี่วางนี่แหละแซ่บนี่ มันเอ็นมันนี่ มันถอดนี่ โอ้ คักเว้ย
เอ็นไก่ปะ
เดี๋ยวกินให้เบิ่งคักๆ ก่อน มา ยุบคักๆ เลยนี่ กินนี่เนาะ เบิ่ง
พี่น้องเอ้ย
เอาคำง่ายๆ นะพี่น้อง ง่ายๆ แล้วเนาะ
มันก็แบบปรุงคักเลยจ้ะ
เอาละ เขาว่ากินหมากเล่นมันผิวดี กินลองเบิ่ง กินยามไหนก็ให้ดี
กินเป็นโลวะ
อ๋อ กินแดง กินแดงพี่น้อง
มีเสียงนกอีกพี่น้องเอ้ย ยุบแรงมันได้เกิดอะไรขึ้นบ้าง เด้อพี่น้องเด้อ
มันบวงครับผม เอาบ่วงซด ซดน้ำมันให้นัวครับ ลองเบิ่ง
บ่วงก็คือมาการเดียวพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนกันซดอยู่นี่
บ่วงก็เปลี่ยนกันซดแล้ว กินอยู่ทุ่งนาเด้อพี่น้อง บ่แม่นกินอยู่ห้องอยู่เฮือนดอก มันก็สิยากๆแน่หน่อยนะ พี่น้อง เอาคำใหญ่ๆ
ยามเที่ยงลมเย็นๆ พี่น้องเอ้ย
กินคำใหญ่
ไก่พี่น้องเอ้ย ปิ้งแหมๆ ปิ้งก็คักดีพี่น้องเอ้ย ปิ้งบ่ตกจังซี่ ห้ามปิ้งสุกกัน โอ้ ใช้เวลาโดนพี่น้องเอ้ย
โอ้ แซ่บแซ่บ คำใหญ่
เอา
เอาคำใหญ่พี่น้อง กินหนังมัน มันแดง หนังมันกรอบดี หนังมันแดงกรอบดี เอาผักบุ้ง เบิ่งคำใหญ่ๆลองเบิ่ง โถ่
คักหลายจนบ่ปากพี่น้อง
เนาะ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
โอ้ นัวดีขนาดเนาะ
มันแซ่บ ส้ม สดน้ำมันนัว มันนัว มันหวานนะ
มันหวาน
แซ่บอยู่
ขอโตงเด้อพี่น้องนะ
โตงบ่
บ้า ไก่ตัวหนึ่งเบิดเด้อพี่น้อง กินอยู่อีกสองคน
สองคนกินหลายขนาดนั้นพี่น้อง พี่น้อง
นกฮ้องอีกอะ นกมาฮ้องอีกอะ
มันอยู่นา มันมีนกมีหยังแหละ
ยามเฮามากินข้าวอะ มันฮ้อง
มื้อนี้ก็สิมืดๆแหน่ ฝนสิตกนะพี่น้องเอ้ย มันครึ้มอยู่ คืนนี้ก็ตก
ตกคาอยู่เช้า
ตกบ่แฮงปานใดเนาะ ไว้ กรอบดีเลยเนี่ย ซี่โครงมัน กินหอยหลายมื้อเลย เปลี่ยนมากินไก่ก่อน
กินหอยหลายมื้ออ๋อ เปลี่ยนเมนู
โอ้ย ตำดุเลย
ไก่ตัวหนึ่งก็บ่เหลือเนาะ
พอดี พอดีอิ่ม พอดีอิ่ม แซ่บจวด แซ่บจวด
สดๆ มั้ง
สดมั้ง แต่ว่าสิบ่เบิด หมดเลยเนาะ แซ่บเด้อซะ นี่ได้เขาว่าสิซื้อกินบักเล่นเนาะ คือดี
โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งปิ้งไก่พี่น้องเอ้ย โอ้ เข้ากันอีหลี
ล่าสุดพี่น้องนี่ <laughs> หมดแล้วเด้ บ่มีแนวกินเลย
โอ้ คักเนาะ มื้อหน้าเอาอีกเป็นหยังมื้อหน้า คักอีหลี
มื้อหน้าจัดอีก กินหยังอีกวะ เอาเมนูก่อน
โอ้ คักหลายพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ จะได้ก็ฝากกดติดตามในเด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวบ้านนาอินดี้เฮา เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ครั้งต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ คันมักก็กดไลค์ ถูกใจก็แชร์เด้อพี่น้องเด้อ แต่อย่าลืมกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจหลายๆ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
บ๊ายบายพี่น้อง มาพ้อกันคลิปใหม่